กิจกรรมศิลปะ
ปิดแล้ว
เด็กๆจะต้องเตรียมอุปกรณ์นะครับ
เด็ก
เป็นอุปกรณ์ส่วนตัวนะครับ เป็นอุปกรณ์ส่วนตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น
อุปกรณ์อะไรอ่ะ
ดินสอ นะครับยางลบ สีชนิดต่างๆ อุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับ เตรียมมาให้พร้อมนะครับ เป็นของตนเองนะครับ ไว้ใช้ในห้องเรียนนะครับ
ค่ะ
ครับผม น้องเฟย์ว่าไงครับ
ตอนนี้เรียนอะไรวันนี้จะปั้นไดโนเสาร์
วันนี้มาให้เด็กๆได้ชมนะครับ เป็นการอธิบายแล้วก็เป็นการสาธิตนะครับ เป็นการสาธิตให้เด็กๆได้ดูกันนะครับ อ่า เป็นเทคนิคพิเศษนะครับ ในการทำงานศิลปะนะครับ อ่าละครับครูเต้ยจะเข้าสู่เรื่องของอุปกรณ์กันแล้วนะครับนะครับสำหรับอุปกรณ์นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของกิจกรรมวาดภาพระบายสีนะครับ เป็นชิ้นงานที่เกี่ยวกับวาดภาพระบายสีครูเต้ยก็จะแนะนำและพูดถึงคุณสมบัติของสีก่อน เด็กๆรู้จักสีนะครับ แต่ว่าสีแต่ละชนิดมีความแตกต่างอย่างไรอ่าวันนี้ครูเต้ยจะมาพูดถึงความแตกต่างของสีแต่ละประเภทนะครับ เราเรียกว่าประเภทนะครับ อย่างเช่นสีชนิดแรกเลย สีไม้ เด็กๆรู้จักสีไม้นะครับอ่านะครับ สีไม้ก็จะมีลักษณะเป็นแท่งเหมือนกับดินสอที่เราใช้เขียน แต่ไส้ในจะเป็นสีเห็นไหมครับ และต้องเหมือนกับดินสอตรงที่เราต้องเหลาให้แหลมนะครับ เราต้องเหลาให้มันแหลม จึงจะใช้งานได้ดีนะครับ ส่วนภาพอ่าเรามาดูภาพ ภาพที่เกิดจากสีไม้ ก็คือภาพที่เราต้องการความนุ่มนวลนะครับ สีไม้เป็นสีที่หยิบใช้ง่ายนะครับ เหลาเสร็จก็ใช้งานได้เลยนะครับ เปิดกล่องมาถ้าเหลาไว้แล้วหยิบใช้งานได้เลย งานก็จะเสร็จเร็วนะครับ แล้วก็มีความซอฟต์นุ่มนวลของสี มีความเป็นธรรมชาติ และสามารถสร้างความสมจริงให้กับตัวภาพได้ดีนะครับ มีความสมจริง มีน้ำหนัก มีแสงเงา เห็นไหมครับ มีน้ำหนัก มีแสงเงา นะครับ เอาละครับ ผ่านไปสำหรับสีไม้นะครับ นี่ครับ สีไม้นะครับ ต่อไปสีที่จะแนะนำให้เด็กๆรู้จักคือสีเทียน อันเนี้ยครูว่าเด็กๆรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ แต่เด็กๆทราบไหมครับ สีเทียนนะครับ หรือเรียกว่าเกรยอนนะครับ เกรยอนเป็นสีเทียน เป็นสีที่สามารถกันน้ำได้นะครับ เวลาเราระบายสีลงบนชิ้นงานเสร็จแล้ว มันจะสามารถจะป้องกันเวลาน้ำหยดใส่ ยกเว้นเรานำผลงานไปจุ่มน้ำนะครับ ถ้านำผลงานไปจุ่มน้ำกระดาษก็จะเปียก งานก็จะเสียหายแบบนั้นไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมีน้ำหยดลงไปหยดหนึ่งนะครับ เราหยิบแก้วน้ำดื่มแล้วน้ำเกิดหยดใส่ ไม่เป็นไรครับนำกระดาษทิชชู่มาเช็ดได้ นี่คือคุณสมบัติของสีเทียน ก็คือกันน้ำนะครับ สามารถน้ำไม่สามารถทำละลายสีได้นะครับ เราเรียกว่าสีเทียนนะครับ อันนี้บางคนใช้จนชินแล้วนะครับ นี่ก็คือสีต่อมา เมื่อกี้นี้ที่ตอนแรกคุณเต้ยแนะนำสีไม้ แต่วันนี้ตอนนี้คือสีน้ำครับ สีน้ำเป็นอย่างไร สีน้ำมีลักษณะเป็นหลอดแบบนี้นะครับ เด็กๆอาจจะเคยเห็นนะครับ สีน้ำเขาจะคล้ายกับสีไม้ แต่จะต้องมีพู่กัน มีจานสี มีอุปกรณ์เพิ่มเติมมากขึ้นเยอะเลยครับ มีแก้วน้ำ เพราะน้ำจะเป็นตัวระบายแล้วก็ทำละลายสี ผสมสีนั่นเองนะครับ ไม่ง่ายเหมือนสีไม้ แต่สีไม้หยิบใช้ง่าย แต่สีน้ำก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเห็นไหมครับ เวลาทำสีก็จะมีการผสมผสานอยู่ในนั้นแบบกลมกลืนนะครับ แบบมีความนุ่มนวลนะครับ จะไม่เข้มข้นเหมือนกับสีเทียน และจะมีความสวยงามกว่าสีไม้นะครับ นี่คืออีกขั้นหนึ่งของสีไม้ก็คือสีน้ำนะครับ สีน้ำและสีน้ำยังไม่จบเพียงแค่การระบายนะครับ สีไม้สีน้ำทำอะไรได้อีกครับ อ่ามาถึงกิจกรรมการเล่นสีน้ำ อันนี้เป็นกิจกรรมที่เด็กๆจะได้เห็นและได้ทำในการเรียนนะครับ เอาละครับ อ่าจะมีการหนึ่งการเป่าสี การหยดสี การพับสี การระบายสี ด้วยนิ้วมือ อ้าว ระบายด้วยนิ้วมือได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างผลงานกัน นี่คือตัวอย่างของผลงาน ผลงานชิ้นแรกเป็นตัวอย่างของการเป่าสีครับ นี่คือการเป่าสี เป่าสีก็คือการนำหลอดนะครับ มาเป่า โดยการหยดสีนำไปก่อนนะครับ หยดสีลงไปบนกระดาษเสร็จแล้วจึงนำหลอดมาเป่านะครับ สีก็จะพุ่งเป็นเส้นตามแรงเป่าของเรานะครับ ตามแรงเป่าของเราเลยนะครับ อยากให้ไปทางไหนทิศทางไหนก็หมุนกระดาษแล้วก็เป่าไปตามนั้นนะครับ อ่า อันนี้เรียกว่าการเป่าสีนะครับ ส่วนต่อมาเราเรียกว่าการพับสี นะครับเด็กๆเห็นสีเห็นภาพเหมือนกับเป็นการระบายใช่ไหมครับแต่จริงๆไม่ได้ใช้พู่กันเลยนะครับ มันเกิดจากการพับกระดาษก่อนอันดับแรกกระดาษแผ่นสีขาวนะครับสมมุติว่ายังไม่มีสีนะครับพับกระดาษ เข้าหากันอย่างนี้ครับให้ปลายข้างหนึ่งมาทับกับอีกข้างหนึ่งแล้วกางออก นะครับจากนั้นนำสีมาแต้ม แต้ม ลงบนฝั่งขวา หรือเริ่มจากฝั่งซ้ายแต่เงื่อนไขคือทำฝั่งเดียว นะครับทำแค่ฝั่งเดียวฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้นะครับจากนั้นเมื่อทาสีแต้มสีเสร็จก็พลิบพับกระดาษอีกครั้งหนึ่งครับ พับกระดาษอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สอง แล้วกางออก นะครับ สีก็จะมาบรรจบ มาสัมผัสกับกระดาษอีกด้านหนึ่งโดยอัตโนมัติ ปรากฏเป็นสองฝั่ง อย่างนี้เราเลยเรียกว่าการพับสี นะครับ อ่าผ่านไปแล้วนะครับสองกิจกรรมว่าสีน้ำสามารถเอามาเล่นยังไงได้บ้างนะครับต่อไปครับ เรามีกระดาษสี เรามีกระดาษสี เราจะมาสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างไร นะครับอันดับแรกสร้างสรรค์ด้วยการฉีกปะ นะครับแน่นอนครับต้องผ่านกระบวนการวาดก่อนนะเราต้องวาดลงไปบนกระดาษจากนั้นก็นำกระดาษสีมาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะครับทากาวลงบนกระดาษแล้วก็ติดกระดาษสีลงไปบนกาว นะครับในตำแหน่งที่เราต้องการ จะให้เป็นสีตามกระดาษนะครับเรียกว่าฉีกปะนั่นเองนะครับฉีกปะ ต่อไปเรียกว่าตัดปะครับ เรามีภาพภาพอะไรก็ได้นะครับในที่นี้เป็นภาพเต่า แต่ถ้าเป็นภาพอื่นก็ได้เราไปตัดมาจากรูป อย่างเช่นรูปในหนังสือเก่าๆในนิตยสารเก่าๆตัดภาพมาแล้วก็มาติดลงบนกระดาษสีขาวแล้วก็ตกแต่งเพิ่ม เราเรียกว่าการตัดปะ นี่เขาเรียกการตัดปะนะครับเราอาจจะตัดรูปเต่าจากที่ไหนมาก็ได้แล้วก็มาติดกระดาษสีขาวแล้วเราก็ตกแต่งเป็นใต้ท้องทะเล แบบนี้เป็นต้นนะครับเราเรียกว่าการตัดปะนะครับอ่าผ่านไปนะครับสำหรับเทคนิคการใช้กระดาษสี ทีนี้มาถึงภาพพิมพ์ ภาพพิมพ์อันที่เกิดจากอวัยวะใกล้ๆเราเลยครับอวัยวะของเราเองนี่แหละมือครับนิ้วครับ นะครับในส่วนของมือนิ้ว เราก็มาสร้างสรรค์เป็นภาพได้ดูจากภาพนี้นะครับเด็กๆเห็นไหมครับ แม่ไก่ทำจากรูปอะไรของเราครับ ทำจากมือเราเอามือไปทาสี แล้วก็มาวางบนกระดาษ แล้วก็ยกขึ้น แล้วก็ล้างมือให้สะอาด ส่วนเจ้าลูกไก่ <coughs> ก็คือการใช้นิ้ว นิ้วโป้งหรือนิ้วชี้ ไปแตะสีน้ำแล้วก็มาพิมพ์ แล้วก็ยกออก แล้วถึงจะทำการเอาสีอื่นมาตกแต่ง สีเทียนหรือสีไม้ มาวาดให้เกิดเป็นภาพ เห็นไหมครับนี่ก็คือเทคนิคการพิมพ์นะครับการพิมพ์พิมพ์อีกอย่างหนึ่งคือพิมพ์จากวัสดุ เริ่มจากวัสดุรอบตัวที่เป็นธรรมชาติอันนี้ที่เขาจับอยู่นี่นะครับก็คือก้านของใบกล้วย ถ้าเด็กๆเห็นรู้จักต้นกล้วย ก้านตัวนี้จะอยู่ตรงกลางระหว่างใบสองฝั่ง ก้านจะยาวแต่ตอนนี้ได้ถูกตัดให้สั้นลง นะครับให้ทำงานได้ง่ายๆก็ตัดให้สั้นแล้วก็มาจุ่มสีนะครับจุ่มสีแล้วก็พิมพ์ลงบนกระดาษเห็นไหมครับพิมพ์พิมพ์เกิดเป็นร่องเป็นรอยนะครับเพราะว่าก้านกล้วยเนี่ยข้างในเขาจะมีใย มีใยเป็นเส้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 นเป็นตารางนะครับละเอียดละเอียดเราก็จะมาพิมพ์นี่ก็คือการพิมพ์ภาพจากก้านกล้วยอ่ะอันนี้ถือว่าเป็น อีกกิจกรรมพิเศษในการใช้สีน้ำให้เกิด เทคนิคนะครับความคิดสร้างสรรค์ นะครับเอาละครับสุดท้ายเราก็จะมาถึงกิจกรรมที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้ว ก็คือการใช้ ดินน้ำมันนะครับการปั้นนั่นเองครับการปั้นนะครับเพราะฉะนั้นการปั้นที่เราเคยทำจะเป็นดินน้ำมันก้อนเล็กๆนะครับก้อนเล็กๆวันนี้คุณเต้ยจะมาพูดถึงการใช้ดินน้ำมันก้อนใหญ่ จะมาสาธิตให้เด็กๆได้ดูว่าถ้าเกิดดินน้ำมันเยอะดินน้ำมันก้อนใหญ่เราจะปั้นเป็นตัวเป็นสัตว์นะครับซึ่งตัวในวันนี้ที่จะสาธิตให้เด็กๆนั่นก็คือ ไดโนเสาร์ครับ อ่าวันนี้คุณเต้ยจะมา ปั้นเจ้าตัวนี้นะครับเจ้าตัวไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับ ให้เด็กๆได้ดูกัน โดยดินน้ำมันจะก้อนใหญ่มากครับสังเกตดูครับ เกือบเท่าต้นแบบเลยครับนะครับอันนี้ในกรณีที่เรามีดินน้ำมันเยอะต้องใช้ดินน้ำมันเยอะนะครับเอาละครับเรามาเริ่มจากการบีบนวด บีบนวด ยังไม่รู้นะครับว่าจะปั้นเป็นรูปร่างอะไรแต่ต้องบีบนวดก่อน นะครับบีบนวดโดยไม่สนใจว่าจะทำเป็นรูปร่างใดนะครับบีบให้ดินมีความแน่น และเข้ากันได้ได้ดีนะครับมีความนิ่มมีความนิ่มเราจะได้ปรับ เป็นรูปอะไรต่างๆได้ง่ายนะครับการนวด ก็คือให้มันนิ่ม จากนั้นเราก็นำมาคลึงครับ คุณเต้ยจะทำเป็นลักษณะทรงรูปตัวเขาก่อน ตัวเขาก็จะออกยาวๆลีๆเหมือนกับรูปไข่เห็นไหมครับเหมือนกับรูปไข่ อ่านี่คือ อ่า แต่ดินน้ำมันก้อนมันใหญ่นะครับอ่า ที่สาธิตเพราะว่าเมื่อเด็กๆทำดินน้ำมันก้อนใหญ่ๆและเราจะทำเป็นตัว ซึ่งสามารถจะมองได้รอบด้าน และสามารถตั้งลงบนโต๊ะได้ นะครับมันจะต้องตั้งอยู่บนโต๊ะได้เพราะฉะนั้นมันต้องมีความแข็งแรงทำยังไงจะแข็งแรง เราจะต้องมี นี่ครับ เราจะต้องมี ไม้ นะครับเป็นลักษณะของไม้จิ้ม เหมือนกับไม้ไอศครีมนะครับไม้ไอศครีม นำมาหักครับ หักเป็นชิ้นไม่ต้องไม่ต้องยาวไม่ต้องสั้นนะครับหักเป็นชิ้น นะครับ เพื่อที่จะมาทำส่วนที่เป็นรากฐานของไดโนเสาร์ตัวนี้นั่นก็คือขานะครับ คนเราก็เหมือนกันนะลูกขาเราเนี่ยรับน้ำหนักตัวเราเพราะนั้นขาเราต้องแข็งแรง นะครับเราถึงจะยืน แล้วก็ไม่ล้มนะครับเพราะฉะนั้น ไม้ที่ที่ครูเต้ยทำมาให้ดูวันนี้สาธิตให้ดูก็คือการใช้ไม้ มาเสียบเข้ากับดินน้ำมัน นะครับโดยที่เหลือ ส่วนหนึ่งเกินออกมาแบบนี้นะครับจากนั้นส่วนข้างล่าง เราก็ปรับไปตามรูปร่างของอวัยวะที่เราจะทำเช่นขา และเท้า ดูนะครับ นี่คือขาและเท้า ถูกไหมครับนี่นะครับนี่คือขาและเท้า นะครับแต่ทีนี้ถ้าเราไม่มีไม้ล่ะ ถ้าเราไม่มีไม้ เราติดเข้าไปแบบนี้ แบบนี้มันจะรับน้ำหนักไม่ได้นะครับการติดแค่อย่างเดียวทำอะไรไม่ได้รับน้ำหนักไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจึงต้องใช้ ไม้ นะครับ ไม้ไอศครีม มาเสียบเข้ากับตัวเท้า นะครับมาเสียบเข้ากับตัวเท้า แล้วนำไม้ปลายอีกข้างที่เหลือมาเสียบเข้ากับลำตัว แบบนี้ครับ เสียบเข้าไปเลยครับ เสียบเข้าไปเลยให้ติดกับลำตัวเข้าไปเลย นะครับปักเข้าไปเลยครับ นี่ก็คือการทำให้ดินน้ำมันสองส่วน มันเชื่อมต่อติดกันได้อย่าง รับน้ำหนักได้ด้วยนะครับเห็นไหมครับว่าขาเนี่ย ยาวลงมาเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะต้องตั้งกับโต๊ะนะครับเดี๋ยวเราจะต้องตั้งกับโต๊ะ อ่าอันนี้ก็นำมาเสียบอีกครับ นำก้าน นะครับมาเสียบ แล้วก็ปรับ รูปเท้า อ่าได้ขาด้วยแล้วก็เท้าด้วยนะครับปรับให้ดีก่อนนะครับ แล้วจึงนำมาเสียบครับ เสียบเข้ากับโคนขาเลยนะครับเพราะเราทำโคนขาด้วยนะครับ นะครับตรงจุดนี้นะครับปรับหันให้ถูกต้องด้วยนะครับ นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ นะครับแล้วก็ปรับ เห็นไหมครับ มันก็ระดับฐานเนี่ย จะ เหมือนตัวจริงเห็นไหมครับมันจะต้องเกิน ใต้ท้อง มานะครับนี่ครับ แล้วเราก็มานั่งปรับ ให้เขายืนได้เด็กๆดูนะครับเห็นไหมครับเขายืนได้ นะครับเขายืนได้ด้วยสองขาจริงๆเลยครับ นะครับเหมือนหลักความเป็นจริงนะครับเขายืนได้ด้วยสองขาจริงๆนะครับ ด้วยความแข็งแรงเห็นไหมครับแล้วทีนี้เราก็มาปิดรอยไม้ เนาะเราก็มาปิดไม่ให้เห็นไม้นั่นเอง นะครับจริงๆแล้วข้างในมีไม้นะครับมีไม้ นะครับเอาล่ะ อันนี้เป็นไดโนเสาร์ใช่ไหมเป็นไดโนเสาร์คุณต้องมีหางคุณเป็นไดโนเสาร์ เนาะคุณเป็นไดโนเสาร์อ่ะคุณเป็นไดโนเสาร์คุณต้องมีหาง อ่าเราก็ทำหางยืดออกไปนะครับยืดออกไป นะครับต่อไปสิ่งส่วนสำคัญที่อีกส่วนนึงก็คือส่วนหัวครับ เด็กๆดูนะครับครูเต้ยทำไปแล้วเห็นไหมครับครูเต้ยใช้ไม้เสียบเข้าไปตรงด้านล่าง นะครับ ด้านล่างของเมื่อเราทำส่วนหัวเสร็จแล้วเราต้องใช้ไม้เสียบเข้าไปนะครับ แล้วจากนั้นเราถึงจะมาเสียบเข้ากับ ด้านบน นะนะครับเป็นส่วนหัวนะครับแต่สังเกตว่าเนี่ยส่วนเนี้ย จริงๆเขาจะเรียบเนียนเป็นต้นคอเหมือนต้นคอเรานะครับมันจะมีเนื้อเรียบเนียนต่อกับสันหลังนะครับเราก็ใช้นิ้วลูดดินน้ำมันแบบนี้ ลูดดินน้ำมันอ่าอันนี้ถือว่าเป็นอ่าการสาธิตนะครับ การใช้ดินน้ำมันเยอะเมื่อเราใช้ดินน้ำมันก้อนใหญ่จะทำยังไงนะครับ แล้ว ตั้งได้ นะแล้วมันตั้งได้ อันนี้คือประเด็นของที่สาธิตวันนี้คือต้องตั้งยืนอยู่ได้นะครับเอาละครับต่อไป ก็มาเป็นการ เสริมแล้วครับอันนี้จะเป็นการเสริมให้เหมือน ตัวอย่างนะครับ คุณเต้ยก็จะเอาสีเหลืองมาทำเป็นแผ่นแบนๆนะครับ แล้วก็ นำมาติด ที่ตรงหน้าอกนะทำในส่วนของ ตรงหน้าอกก่อนนะครับ จะได้แยกส่วนนะครับแยกส่วนออกมานะครับ จากนั้นคุณเต้ยก็จะเริ่มทำ นะครับ เห็นไหมครับว่ามันยืนตั้งอยู่ได้เห็นไหมครับมันสามารถรับน้ำหนักตัวที่ใหญ่นะครับด้วยดินน้ำมันที่เยอะ นะครับตัวใหญ่ จะรับน้ำหนักได้อย่างไรนั่นเองนะครับเพราะนั้นเราต้องมีไม้อยู่ข้างในนะครับ นะครับ ต่อไปเด็กๆอาจจะมีการสะสมดินน้ำมันให้เยอะขึ้นแล้วต้องการทำตัวใหญ่ๆทำอย่างไรนั่นเองนะครับ ให้ยืนให้ตั้งอยู่ได้นะครับ นี่ก็คือการสาธิตนะครับ ถ้าเป็นแขนเป็นส่วนเล็กไม่เป็นไรครับ แขนเนี่ยไม่ได้รับน้ำหนักอะไรครับแต่ขาเนี่ยจะต้องรับน้ำหนักตัวที่ใหญ่แต่แขนไม่ได้รับน้ำหนักแค่นำมาติดเราก็สามารถจะแค่นำมาติดได้ครับ นะครับอ่าละครับ ครูเต้ยจะ นี่ก็คือ อ่าไดโนเสาร์ ของเราวันนี้นะครับ นะครับ นี่ นะครับ นะครับเราจับตั้งยืนอยู่ได้ จากนั้นเราก็เริ่มตกแต่งครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ ส่วน หนามแหลมของไดโนเสาร์ครับ นะครับหนามแหลมของไดโนเสาร์เรียงไปตาม สันตรงกลางของลำตัว นี่ก็เป็น ส่วนสุดท้ายแล้วที่จะเป็นรายละเอียดนะครับ อันนี้สาธิตให้เด็กๆได้ดูกันก่อนนะครับ นะครับให้ดูกันก่อนว่าการใช้ไม้นะครับ ในการทำ ร่วมด้วยกับดินน้ำมันเป็นอย่างไรเป็นอย่างไรนะครับเป็นการสาธิตนะครับวิธีการทำตัว ดินน้ำมันที่เราต้องการทำตัวใหญ่ๆนะครับต้องการทำตัวใหญ่ๆนะครับเราจะทำให้ อ่ามันถูกตั้งอยู่บนโต๊ะนะครับอยู่บน ฐาน ได้อย่างไรนะครับนั้นมันจะต้องมีความแข็งแรงนะครับมันจะต้องมีความแข็งแรง นะครับอ่าเห็นไหมครับนะนี่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ เจ้าไดโนเสาร์ของเรา เป็นยังไงครับ มาแล้ว วันนี้สาธิตการใช้ดินน้ำมันมากๆในการทำตุ๊กตาหรือตัวที่เราอยากปั้น ให้เป็นตัวใหญ่นะครับและมันสามารถตั้ง มีความแข็งแรงนะครับมีความแข็งแรงตั้งอยู่บนมือตั้งอยู่บนไหน ก็ได้เห็นไหมครับมันมีความแข็งแรงเห็นไหมครับ มันสามารถยืนได้เห็นไหมครับท้องท้องไม่ได้ติดพื้นนะครับยืนด้วยขาของตัวเองจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ไม้ นะครับอันนี้เป็นเทคนิคพิเศษที่มาแนะนำเด็กๆให้ทดลองทำนะครับลองใช้ไม้ไอติมที่เหลือจากรับประทานไอติมก็ได้นะครับ นำมาใช้เก็บไว้เป็นโครงสร้างของการปั้นดินน้ำมันได้นะครับในการทำตัวใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่จะใช้เฉพาะในการทำตัวใหญ่นะครับ นะครับไม้แต่ถ้าเราทำตัวจิ๋วๆตัวเล็กไม่เป็นไรครับไม่ต้องใช้ไม้นะครับแต่ถ้าเราทำตัวใหญ่เราต้องมีไม้ ในการเสียบเข้าไป ในรอยต่อของเช่นโคนขาเห็นไหมครับเมื่อกี้ครูได้ทำโคนขา นะครับเอาละครับ วันนี้ก็ จบกันไปแล้วสำหรับกิจกรรมศิลปะอย่าลืมนะครับ
ค่ะ
ครับผม
คุณครู
ครับ
หนูไม่ทานหมด แม่ไม่มาช่วยหนูเลย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวครูส่ง record ให้ดูครับ
ถูกต้องค่ะหนูไม่มีเงินน้ำมันแม่หนูไปทำงานค่ะนะคะ
อันนี้ครู อันนี้คุณครูสาธิตเอาไว้ลูกคุณครูสาธิตเอาไว้ให้เด็กๆไว้ไปทำเวลาว่างๆกัน
ด้วย แต่ว่าหนูดูชื่อไดโนเสาร์ค่ะ
นะครับ อ่าวันนี้เราพูดคุยกันนะครับ
อยากใช้สีแต่ว่ามันมีสีขา
อ่างานงานชิ้นนี้เอ่อเอาไว้ทำเวลาว่างๆนะครับหรืออยากทำนะครับอันนี้เป็นการแนะนำเทคนิคพิเศษกันนะครับเกิดอยากทำขึ้นมานะครับแต่วันนี้จริงๆเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับวิชาศิลปะกันนะครับว่าเดี๋ยวมาเรียนที่ห้องเรียนแล้วเราต้องปฏิบัติตัวยังไงเราต้องเตรียมอุปกรณ์มาอย่างไรนะครับในการเรียนนะครับอุปกรณ์ส่วนตัวนะครับและแน่นอนครับก็ตามมาตรการนะครับเราต้องมีแมส เป็นพื้นฐานใส่แมส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตลอดเวลา พร้อมทั้งล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ให้สะอาดนะครับทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับเอาละครับวันนี้ครูเต้ยขออนุญาตลาเด็กๆไปก่อนนะครับแล้วขออนุญาตลาผู้ปกครองด้วยครับอ่าพนมมือสวยๆครับ อ่า โชคชัยขอบคุณครับขอบคุณค่ะหนึ่งสองสาม โชคชัยขอบคุณ ขอบคุณครับ ไดโนเสาร์ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายนะ